เอาละผมดิวคนอะไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับอีกแล้วนะผมอยู่กันใน Jukucrush Server Season 8นะครับผมวันนี้อยู่กับใครครับผม
อารีนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า
ใช่เลยครับผมวันนี้เราจะไปทำอะไรกันเอ่ย
บุก TheEnd จ้า
ใช่ไปครับทุกคน
เรื่องมีอยู่ว่าไม่มี shulker ใช้จ้า
ใช่ครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาด้วยนะครับใน
จ้า
TheEnd นะครับไปเลย
ใช่ไปเลย
เป็นไง
โอ้โห
ของแท้
เราไปประตูไหนกันดีอาม ให้เลือกเลย
เลือกเลย
ประตูที่ไป ง่ายๆหน่อย
ใช่คือว่าวันนี้เราต้องได้อย่างน้อยก็ได้ shulker box
อ่าฮะได้ชัวร์
อย่างมากก็ได้ไอ้นี่ อะไรอะเขาเรียกว่า แม่เหล็กดูด
ๆ magnet
magnet magnet หรือภาษาง่ายๆก็คือแม่เหล็ก
อันนี้ไหมน่าจะแบบน่าจะเพิ่งเปิด
ได้นะแต่ไม่มีนะโพเดี๋ยว
เราก็บินเข้าไปเลย
เฮ้ยได้เหรอโอเคไปดิ
ดูอาร์มก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย
<laughs> ดู
ปึ๊บอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้
เอ อ โอเคตามไปตามไป
โคตรโคตรเฟี้ยว
ตามอยู่ตามอยู่อันนี้แหละอันนี้ต้องได้ฟอบ
อุ้ยเฟี้ยว นี่แหละสุดยอด
โอเคซึ่งเดี๋ยว เราก็จะไปหากันเลยแล้วกัน จดพิกัดก่อนไหมเอ้ยไม่ต้องจดไม่ต้อง
ได้ Enderman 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 อุ้ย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 
บินหนีบินหนีบินหนี
บิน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 
เอ
เสร็จแล้ว
เราบินไปทาง ไหนดีอะ
ทางไหนอะ
เดี๋ยวดูก่อน ทาง
ไปหน้านำเลย
เนี่ยทางอีส บินมาเรื่อยๆเอาละ เจอที่แรกแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเหมือนน่าจะไม่รอด
ทำไมอะ
เรือมันโดนไอ้นี่ไปแล้ว
โอเคงั้นเราต้องหาใหม่แล้ว
โดนสำรวจ วันนี้ก็ไม่รอด อันนี้ก็ไม่รอด
โอเคงั้นรอ
โดนยึดอีกแล้ว แต่ต้องไปไกลๆก่อนหน่อยก่อยเจอปะที่ต่อไปก็ได้
มีปะ
มันไม่มีเรือฮะอันนี้ โอ้แต่มี shulker อยู่
เฮ้ยเอา shulker มาได้
มา
พันเท่าไหร่อะ
เนี่ยที่พิมพ์ไป อันนี้มีเรือแล้วเรือยังไม่มีคนเอาด้วย
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
มาเลยมาเลย ที่นี่แหละที่ที่ดี
ปะนี่ไงแสงเบคอน
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่เลย
ถูกต้องใช่อันนี้แหละ
ใช่ปะใช่ปะ เข้าไปดูเรือเลยดีกว่ามา
เนี่ยอยู่เรือ
วิ่งกับล่วง มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ก็มาดีครับ มาเลย โดนโดไปแล้ว
นะครับ
อาร์มเอาเบคอนปะ
อ่าเอาก็ได้
เออเอากัน
หรือว่าไอน่าจะใช้
เปล่าก็ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวขุดจะได้ขุด โอเคไปบุกปราสาทกัน
อ้าว ก็
อุเร มันอยู่ไหนเนี่ย
ไปก็ไป
ไปบุกปราสาทบุกปราสาท
ป้ายป้ายป้าย
เราเริ่มจากตรงไหนดี ประมาณนี้ ว้าย มี Enderman ด้วย
แล้วไอ้นี่มันหาได้ไงนะไอ้อะไรวะไอ้แม่เหล็กอ่ะมันหายังไง
ในกล่องตามกล่อง
ทำกล่องปราสาทอะไรพวกนี้ป่ะ
ใช่ ตี Enderman ทำไมเนี่ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ลงมาตี Enderman เฉย
มาเหอะจังหวะนี้ต้องสู้
มาเหอะ มาเหอะด้วยโอ้โหอาร์มอันนี้ของอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโอ้
อุ้ย
รถเยอะเหมือนกันเรา
อุ้ย
อยู่ด้านบนแล้วค่อยยิงลงไปเดี๋ยวอาร์ม
ชิบหายละ โอ้ยล่วง
อาร์มระวังอาร์มระวัง
ตายตายตาย
ยิง เอาอย่าตายเอาอย่าตายหาบล็อกปิดตัวไว้หาบล็อกปิดตัวไว้ อันหนึ่งลอยอยู่ <laughs> ลอยอยู่ช่วยไม่ได้ลอยอยู่
เฮ้ ยเฮ้ยตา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 ย
อย่าโดนยิงอย่าโดนยิงอย่าโดนยิงไม่อาร์มอาร์มอยู่ไหน
ไม่ตายหรอกบอกเลย
โอเค
ตอนนี้คือว่า ทำที่ปิดมิดชิดอย่างดี
อาร์มรับยานะอาร์มจะโยนแล้ว
เดี๋ยววะ
ตรงกลางไงแหละโยนแล้วอาร์มรับ ได้ยัง
นะ
ได้ยัง
เดี๋ยววะ อ๋อเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
เออ
โอเคกินยาก็กินยา
เนี่ยเขาเรียกว่า ส่งยาส่งยา
ส่งยา ไป
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ยิงเคลียร์อยู่ โอ้ โด โด โดกัน อ้าวมี magnet อ้าว
ฮะ
ข้างบนมี magnet
จริงอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
ยอดว่ะ อุ้ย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 อุ้
มันจะตายอีกแล้วมันจะตายอีกแล้ว
ย ไม่ได้จะตายว่าอย่างวะเนี่ย
ยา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 กิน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 
แม่งเอ้ย เดี๋ยวต้องจัดการตัวนั้นละจัดการตัวนั้นก่อนไอตัวนี้แหละจะทำให้ตายของรอบละ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่า นี่แหละ โอเคสงครามเราสงบไปละ
โอเค
ไหนดูแม่งเน็ตหน่อย คือภารกิจของเราแล้วครับทุกคน
อยู่นี่อยู่นี่
นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในหีบอยู่ในหีบ
ไม่ที่แรกหล่อนนะว่าไอตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่นั่นอยู่นั่นเออ
เดี๋ยววะนี่เหรอ โอเค
เอาไปเลย magnet สุดยอด
ได้แล้ว ยอดนี่แหละภารกิจของเรา ที่เราต้องการ มันเนิ่นนานและต้องการมาก
แน่นอน
แน่นอนว่าเรามากับไอนาเราต้องได้อยู่แล้วทุกคน
แน่นอน เออโอ้โหโดนตัวเองด้วย
เฉย
อามอย่าตายเชียวอามอย่าตาย
ไปแล้ว ผมไม่เอ้ยตายอยู่แล้ววะ ตายแน่เลยกูตายแน่เลยกู
อย่าตายอย่าตาย
เคลียร์ครับเคลียร์ ก็ว่าปราสาทหนึ่งเนี่ยมันจะมีไอ้นี่เยอะใช่ไหม
อะไรไหนอะไรเยอะ
ไอ้ magnet อะ
ใช่ตามปราสาทใหญ่จะมีโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วได้เชดฟรีด้วยยังดี
เจออะไร เนี่ยได้เหมือนกันไม่ใช่ฟรีเก็บก่อน
เจอเจอหีบเจอหีบ ไปเลยแหละ ไปเลยแหละ Pickaxe กับทอง
ไหนนะ
โอ้โหมันมีเยอะห้องเยอะมาก
จริงห้องเยอะมากหาทั่ว
ก็ดี ของเยอะของเยอะ มันยิงไม่โดน ธนูมันชอบบั๊กอะ <laughs> มันมองไม่เห็นลูก อันนี้เราหาครบทุกอันยังอันนี้ฝั่งนี้อาร์มหายัง
รู้สึกว่าจะครบแล้วนะ
โอเคครบแล้วงั้นเราไปที่ต่อไป เดี๋ยวนะมีคนโป๊ะนะครับผม มีคนโป๊ะ
ครับผมทุกคนนะครับผมก็ไม่เหลืออะไรจะใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ขุดดีๆนะครับชุดเกราะดีๆนะครับ
<laughs>
ปีกที่มีนะครับแมกเนตที่มีนะครับ
อย่าง อย่างสวย
ก็คลิปนี้ก็คือแรกๆก็เหมือนจะดีนะครับแรกๆก็เหมือนจะมีของอะไรกับเขานะครับนะ พอผ่านไปสักพักนะครับผม ก็ล่วงตายไปเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไม่เป็นไรของเรา ทำไม่ได้ใช่ไหม แล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้าเลยครับสำหรับใคร ที่อยากจะดูวิธีต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะผม กดไลค์กด sub ให้กับช่องไอหน้าแล้วก็ช่องของผมด้วยละกันนะผม
ครับผม
ครับผม
เจอคลิปหน้า
แล้วเราเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวขอเวลาไปหาของเพิ่มก่อนเดี๋ยวจะเพชรจะอะไร
ครับผม
จบแล้วโอเคครับผมเจอกันครับกดไลค์กด sub ด้วยสองช่องเลยไป
ครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ตัวโล่งมาก ว่างเปล่า